ช่างมันเถอะโอ้ อ่า <laughs> ใช่เลยไอ้ตัวนี้ ชิบหายแล้วเพื่อนไปกดซี เขาบอกว่าตามแสงไปเขาบอกว่าตามแสงไป ตามแสงไป ไปทางนี้ไปทางนี้ เปิดประตูตามแสงเปิดประตูตามแสง ทางนี้ไม่ใช่ ทางนี้ใช่ สี่สิบเอ็ด วู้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  วู้ เปิดประตูวู้กูรอด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่จังหวะนี้
ชิบไก่ แล้
ไปดิครับ
วิ่งดิครับรออะไร
ก้มด้วยก้มด้วยทุกคนก้มด้วยก้มด้วยไปเร็วไป
กดซีกดซี
ไปเร็ว
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
ไปไปไป
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาด้านหลังซ้ายขวาด้านหลังประตูประตูประตูด้านประตูด้านไหนวะประตูด้านไหนวะ
เร็ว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 
พี่แสง
โอ้ โอ้ เร็วเร็ว กระโดดข้างหลัง พี่โดนจับไปแล้ว
โอ้ไม่รอด
ผมคือเรื่องรอดอยู่
เวนอมมาแล้วผู้ชมฮะ อุ้ย ไปเลยจ้ากูไปแล้วจังหวะนี้มุดมุดครับผมมุดห้องสมุดอย่างนี้เลี้ยวทางซ้ายมาแบบนี้อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ยังไงยังไงห้องข้างหน้าครับผมฮะห้องข้างหน้า เสียวเสียวเสียวอุ้ยอุ้ยยังไงก้มก่อนขอก้มก่อนไปห้องสามเจ็ดสามเจ็ดเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย กูหลงปะเนี่ยไม่ได้อยู่เฮ้ยมีไฟไฟ กูไม่อยากหันหลังไปดูเลยไม่อยากหันหลังไปดูกูกลัวตายอย่านะอย่านะอย่านะรอดยังรอดยัง
เอาแล้ว
รู้แล้วว่าใครอยู่ที่นี่ ขอมองไกลๆหน่อย
ใครตัวมันละกัน
ลาก่อนทุกคน พยายามหนีไปให้ได้เจอกันที่ประตูทางออกนะ เพื่อนๆ
โอเค
โอ้ยฉันกินยาวิตามินแล้ว
โอเค
มันตามฉันมาโอ้โหมันตามฉันมาแบบเร็วด่วนมากเลยมีมืออะไรก็ไม่รู้มันจะจับฉัน พวกนายสู้ฉันสู้อยู่
เหมือนอยู่
ฉันสู้อยู่
สู้อยู่เหมือนกัน เหมือนอยู่
แต่ไม่ตกใจมากนะว้ายอะไรอะตัวอะไรอะ หุย ลืม ไปเปิดประตู เอาแบกเลย อย่าปิดประตูได้ไหม โอ้ อะไรอ่ะ
นั่นไงนั่นไงกว่าละนั่นไง ไป โอ้โอ้โอ้ Jesus Christ มอบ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 โอ้ เหี้ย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  เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ Roblox ทำขนาดนี้ได้แล้ววะเนี่ย วิ่งเพื่อน run fucking เอาตายได้ไงเนี่ย